ทออทัดมีแต่ภาพบบมีเสียงทันูุชมต่อกล้องมาอย่างเียมห้อยแล้วเปิดเบิงเปิดเบิงก็ได้แต่ภาพเสียงบบมีมีกิมซิมจอเสาเก้านิ้วก็้กไขฟางมาเบิงแล้วเป็นทออทัดจีนธรรมดาก็กวอมมิตเตอร์มาสิมาวัดลำโพงมึงก่อนเลยทําอิฐ เสียงมืด,ด่างต้องวัดลำโพงก่อนหมูวัดดอกขาดหรือบอกขาดวัดเบึงแล้วดอกกับบกขาดโอมตีขึ้นอยู่สรุยบกขาดกับสิง่ายไปดอกใหม่อันนี้เป็นดอกที่สอง ดอกที่สองกับบกขาดสรุปว่าบุาเปลีนน่ยนลำลอกลำโพงกดสีมกวดบึงแผ่นวงจรมันหลังจากที่ค่อยเป่าฟุน้นก็เห็นซีปูดขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นซีฟินเตอร์ไฟ1 2โวล์ สิบสองหรือว่าสิบหาโวลต์คันอัมมิเตอร์ดิจิตอลน,นี่วัดมันจะขึ้นสิบหาโวลต์บน,นี่ค่อยกันง่ายเพ่นขึ้นมาแล้วก็สังเกตเบิ้งเห็นหอยเปื้อนมักละลายเป็นคราบขาวๆแล้วก็ขาไอซีกะแตกเล่าเป็นแตกไรงาเต็มเลยทําอิดเขากระสีย่ำตะกว่าก่อน ถ้าขายซีแต่งรายงานมันก็เป็นไปได้ที่ว่าเสียงบอกเพื่อที่จะย่ำตะก,กวัวแบบง่ายๆก็เอาฟักมาใส่ก่อนให้มันซอยละลายตะก,กวัวจากนั้นก็ย่ำตะก,กวัวเลยจอดคืนวัตถุขาเลยขายซี มันต้องเสียดายตัก,กวัวจอดไปเบิดโหลดมันมันติดจอดแล้วเราจังเสสยหน้าไม้ทีหลังกระใสตัก,กวัว ที่ละลายตะกัว,กวดีๆแล้วก็คอนจอยก็ต้องบีบให้มันห้อนแหงๆเลยบีบจำจึงจ้งไว้เลยตอนนี้ก็จอดแล้วล่ะเอาตะละบีดมาเคลียแต่ก็แต่มันก็แน่นบ่ออกจอดออก เมื่อเกป่ิติดมันละลายเข้ากันล้วหลังจากจอดแล้วก็มาอนามัยให้มันสะอาดก็เสียอนไมัเบิดแผ่นเลยอนามัยด้วยน้ำทินเนอร์ อนามัยเบิดแผ่นเลยบอนท่มันเป็นโมกขาวๆกะพัดอันามัยล่างให้มันสะอาดไปเลยหลังจากอนามัยแล้วก็พาให้ทินเนอร์แห้งวันนี้สีมาวัดไฟเบิ่งวัดไฟอยู่บอนที่ว่ามีคอนเดนเซอร์ปูดขึ้นมาว่ามันได้จากวน เบื้องในเบื้องจอน์เรเห็นมันเขียนมันเขียนอยีกด้านหนึ่งได้11.9โวลต์หรือว่า12โวลต์เขาก็ชี้จอดเอาซีตัวนี้ออกมาแล้วก็เสียเปลี่ยนตัวใหม่ใส่ จอตองมันแล้วค่าของมันสาิบหาโวลต์หนึ0งพไมโครอันนี้ตัวไม่ที่ว่าค่อยเกี่ยมเสียวมาใส่ขนาดมันใหญ่ก่อนแต่ว่าเป็นซีเดียวกันค่าเท่ากันตั้งกันที่ขนาดก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วจอดขาแล้วสิมาวัดไฟอีกเบิ่งใหม่ว่าบ่อน,นี้มันสิได้จกักวนคันวัดด้วยมิเตอร์ที่ว่าเป็นตัวเลขมันจะได้ชิมหาวนในบนนี้ถ้ามิเตอร์เข็มมันจะได้ชิปสองชิปสาม หลังจากจอดไปและก็ตัดขาส่วนเกินทิมไปบัดนี้สิมาบัดไฟเบ่งอีกส่สีดำส่กาวจอและกมาบัดไฟเบ่งได้15.6โวลต์เดี๋ยวไฟมันเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาสามโวลต์วันนี้มาวัดไฟอยู่ที่ขาสามของ IC ก็ได้ชิ8สองจุดปดโวลต์เป็น IC ขยายใหญ่เสียงกระถือว่ามีไฟมาละ คอกัดิต่อสัญญาณเข้าไปเิมห้อยเสียงดังแล้วบาดนี้เปิเปดเสียงดังเิ้มห้อยภาพม้าเสียงมาเ,มเป็นองนี้คยกับเสียอาร์ฟาเลยสเย็นนดนยถือว่าได้แล้วหือ่้ลังจากท้่าแล้วอ่าได้่าไดก็ป้ถืถว่าได้แล้ว่าไี้แล้อ่าไ้แาได้แล้ว่าาไ้่าดาไดอาด้้่าแล้วอาาว่า้าาลาด ไฟฟ้าเบิงซี่กลับมาปกติคือเก่าแ็เลยว่าเอามือมาคอนๆสายอจีบีของมันใส่สี่สายอจีบีก็ปรกฏว่าภาพมันกระเพื่อมคือจ้างทานที่คือจังว่าคือจ้างดังที่ท่านสมเห็นเลยว่าโปรโมชั่น มือขยมเบิงมันจะกระเพื่อมคงเลยเนี่ยุย้้อแล้วอตอนนี้นอนดึกแล้วมีปัญหาเส้นคอยกระซิจอดสายมันออกเลยเปลี่ยนสายใหม่ค่อยทดสอบบางแล้วมันเปลี่ยนน้ำสายไม่ได้เปลี่ยนน้ำตะกัวหลวมแต่อย่างใดคือว่าสายมันเป็นขี้เมี่ยงอัดฝาหรือสี่เพี้ยนใครฟางมาประกฏว่ายางได้คือเก่าเอามือขยมเบิง ตะกัวดามันเป็นกระพึ่มกระพั่มก็ลเลยว่าเสเปลี่ยนสายเลยอันนี้มันใส่ใหม่ที่ว่าเคยเกี่ยมมาเป็นสาย RGB สายสัญญาณใส่เข้าไปแล้วก็จอดตะกวัวจอด่ามัน แล้วก็เอาไปเสียบใส่ในแผ่นใส่เก้าก็ดึงออกเฮ็ดเวียกมือเดียวมันก็เลยยากมือหนึ่ง่าจับโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอเฮ็ดเวียกมือเดียวส่วนว่ายสที่ว่ามันบบได้กะ เอาออกทิมไปใกล้ยกับเปีกย้มห้อยแล้วปกปกราภาพมางามปกติระบาดนี้ เบื้องได้คือเก่าเสียงมาภาพมีสีโบเพียนหรือว่าใช้งานได้แล้ว